อ่าค่ำมามืดแท้ อ่าค่ำมามืด
เด้อันไต่ไทยเดี๋ยวไปไต่ไทยเดี๋ยว
มืดปิดตา สาธุสาธุ
ลงไปหาเนี่ยพอตะ
เออ
ได้ จัก
สาธุ
ละมึง
เดี๋ยวเอาของมามอบให้
เพิ่นน่ะเฮ็ดงานอยู่พูนอยู่ลุม
ฮะ
อยู่ลุม
เออ
อยู่ทงหน้าผู้ใกล้เติบ
อยู่ทุ่งนา
อีหน้าเอ้ย
ไปนำเราขึ้นมาเออ
ไปนำเพิ่นขึ้นมาบ่
เออน้ำเราขึ้นมาลูก
อืม
โอ้ยไพ่อันเปิดไพ่เด้นึงไปเปิดไพ่ไพ่งาไพ่หนังโต๊ะ
บ่แม่นรถไทยแล้วบ่นั่น
ใช่ จ้ะ
อีแมนแหละ
ไปหลัด
เออรถไทยแล้วแหละอันนั้นหันแม่แหละ
แล้วแล้วมื้อนี้บ่
แม่น
เออเด้
แม่แล้วดูดน้ำให้เขาเขา อันนั้นจ้างแล้วดูดน้ำ
ขี่รถไปรับคนดูน่ะ
แม่แหละแม่แหละรถแล้วแหละอันนั้นของของเราที่จัก
อืม
แม่แหละเนี่ยเออ
เออ
พอสู้เชิญเนี่ยไปนั่งตังเลยเฮ้ย
อยู่จักคนล่ะโยม
ลายเติบและ
หลายเติบ
ลานชาม
เออ
แล้วก็ลูกชาย
หลานสาม
เออเปิดผ้าลานมาย่าม
เออ
แล้วก็ลูกลูกสาวนั่งอันนั้นหาช่อง
เออ
ก็เป็น เป็นชามเป็นสีเป็นหาหกและแหละย่าเอ้ย
อืม
แล้วก็ ลูกชายเฮือนนี่ก็เลี้ยงลูกกับผาเมียป้า
เออ
สองคน เชิญนี่หมดเนี่ยไป นั่ง ให้เพิ่นขึ้นใต้ไผ่
เออ
นั่งทา แมนบ่แมนและ
อืม
แล้วดูน้ำให้เขานะ
ไหนมาพูดภาษาหลักกาวสิ ภาษาหลักเก้านะมองตั้งแต่
สาธุสาธุ
โดยนี่นี่แหละพระอาจารย์
เออมาคำ
ลูกเคยเฒ่ากำลังสิเมื่อบ่
ก็ทำอยู่เมื่อฮะ
เขาเขาให้ยังมากินมื้อนี้
เขาชานครับ
ได้ข้าวสาร เดฟพระอาจารย์ว่ายังบ่เฒ่าว่าซั่น หกสิบสี่
ไป
<laughs>
เขาแน่
เฒ่าแน่ โอ้ได้ข้าวสารมื้อนี้เบิ่งดูใครเบิ่งดูเขาให้ข้าวสารกับหยัง
เขาเขา
ไม่ยังล่ะเต็มกระเป๋า
ข้าวชานกับ อันนั้นข่าวหนึ่ง
เพิ่นมาหัด
เออ
โอ้ยบอกไข่ผิว
จ้างเลย
ฮะรับจ้าง
ขาว
มารับจ้างไถนาแล้วก็จะเอาข้าวสารให้สินะ
อ่า
เออข้าวสารให้
อ่ากับข่าว
โดยเพราะ
โอ
หนึ่ง
ว่าเพิ่นเพิ่นบ่มีข้าวสารกิน
้
นี่
ขะน้อยซื้อให้ซอมหนึ่งจักเรือลาย
กับของกิน
เจ้
ไปได้
ข่าวสาร
อันนี้ก็โคมโคมขะน้อย
หมดแล้วบ่
โคมใส่หัว
เอามาให้
เออคง
ขะน้อยเอามาให้มือก่อน
เจ้
จกออกเบิ่งดู
เอาไปจกทงเรา
เอ้ย โอ้ยโชคเลย
ข้าวจาน
ข่าวสารนะ
เออ
มีแต่ข้าวสาร
มีแต่ข้าวสารบ่มื้อ
อืม
อ่ะ
นี้
ถ้ามันมีเพียงนี้
อืม
เออ
เอาไว้เมื่อให้เมียกินคือเก่า
เอามือให้เมียอีกแล้ว
กินผู้เดียวบ่แซ่บ
<laughs> อันนี้
แต่ก็กินแล้วก็ลิ้ว
ให้ว่าเราว่ากิน
เบิ่ง
เลย
มื้อนี้ฮะนะ
ไว้เด้อนี่แล้วโอ้ย
อาจารย์นะเอาโซล่าอันใหม่ไปให้
ได้ขายสองหน่วยก็เอามือให้อันนั้น
มันมีปุ่มปิดเปิดอันเดียวนี่แหละ แบบเดียวกันเนี่ย
อืม
แล้วเราบีบปลายเถื่อบีบเถื่อที่หนึ่งกับไฟแห้ง บีบที่สองไฟคอย
โดย
แล้วก็บีบเถื่อที่สามไฟแยบๆบีบที่สี่สี่ที่หามันปิดเนี่ยนะ
โดย
มันปุ่มเดียว ต้นนั้นหันมันบ่แมนแพงแยกได้ข้างนี้ซากข้างนี้ไฟเลย ถือไปเนื่องเฮ็ดก็ได้แจ้งมืดถีบ
เป็น
นั่นแหละจะได้
โซลาร์เซลล์เป็นไฟฉายบักใหญ่
เกิบเพิ่นก็เอาไปให้
โดยโดย
ตากตากแซง
เออ
ใส่แซง
โอ้ยแต่อีดูย่าเอ้ย
เกิบเพิ่นก็เอาไปให้
อือฮึ
มอนก็เอาไปให้
ทุกหากว่าบ่ได้อยู่รับจ้างรับไปคือไปซิเลยนี่
แล้วก็ เครื่องล้างถ้วย
อันดูดดูดน้ำมันใช้ช่องหายชับหายเข้าหายเข้าเท่านี้บ่
คำ บ้านนี้ก็ทำนี้ได้อีกหา
เขาให้คู่มือ
เขาให้ทุก
คู่มือ
ให้มือละโลสองโล
มื้อ
โอ้ยวัดกะบะ
เขายังไล่บ่ไปให้ชอบหนึ่งนะ
แต่
ก็
เฮ็ดมื้อนั้นก็ยังได้เต็มจอบอยู่
ถ้าแม่นนั่น บ้านเฮาก็เกษียณนี่เนาะ
ยังวะ เออแสดงว่ากินเขาที่เราซื้อมา
หาเผื่อเออ หาเผื่อไว้ละ
ที่เราหามา
หกสิบสี่ปี
วะลังเถื่อ
โฮมบะ
ก็แม่น
เกษียณ
โฮมไทย
ได้ยาม
เรายังไปเฮ็ดงานได้อยู่
โฮมไทย
เออได้แล้วโฮม
อ่า
แข็งแรงอยู่
ไว้
ไทยโฮม
เราหมากแห้งได้เมียเราค่ะ
อือฮึ
อืมคือกันเนาะ
นี่เราเราก็ได้เมียผู้น้อยได้นี่เนี่ยพ่อเท้า นี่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  <laughs> นี่แล้วก็เห็นบ่เมียแล้วนะ งามสู่เมียพ่อเฒ่าได้บ่
โอ้งามเล่าแล้ว
นี่แน่แน่มึงดูหานะสู่เมียจะได้บ่
เออมันก็งามเพิ่นเพิ่นงาม
งามไปงามมันดิ
คือว่าไทยพิ้วอัน
บ่ คือพ่อเฒ่าว่านี่เล่าก็เมียพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าว่าผู้ได้งาม
งามงาม
ผู้ได้งาม
เล่าเนี่ย
เอ้าบ่ทันได้แนมซ้ำ
พอแล้ว
เงยขึ้น
อ่า
งามแล้วว่าเพิ่นแสบตาแสบแสง
มันสิบ่เห็นหุ่งไปแล้ว
เห็นหง
มันเหลื่อมลาย
มื้อนี้ก็สิไปเยื่องอยู่บ่
ยืนดิดนั่นน่ะเงยดีดีผัดกลุ่มหน้าเฮ็ดนั่นน่ะ
มื้อนี้สิไปเยื่องอยู่บ่
ไปมือพอได้กิน
เฮ็ดปวกออกไปยังเฮ็ดบ่
อย่าไปนะกว่าพักผ่อนแน
เมื่อคืนนี่ได้ยังเมื่อคืน
่
เฮ็ดเพาะ
เรื่องเพชร
เมื่อย
ได้ลายบ่
เรื่องเพชรคันฝนตกกับเป็นเรื่องกบ
ได้แล้วเก็บถ้ ถ้วย
บ่ได้อยู่
เออ
ต้องเหมือนคันคันยางไว้ทางนี้ก็ยังเฮ็ด
ขายบ่
ขาย
ขายคือคือคือเป็นนัวมื้อนี้
เมื่อ
ซื้อเป็นเอาซื้อจังได๋เป็นนัวเอามาให้อยู่เป็นธง
บ่ซื้อไว้
ซื้อไว้
เองมันบ่มี
มันบ่มีผู้จา
อ่า มันเถื่อมันหมดเด้
มือไว้แต่อีดู
หลาย
เอ้าคือว่าบ่เห็นรถจอดในหันไปเอาหรอบ่
หันและซุ่มลูกทามโอ้ยตัวเองว่าถูกแท้ๆได้
เห็นไหม
ฮะ
ที่
ถูกหักว่าบ่ได้แม่นสินั่งกินนอนกินได้ย่าเอ้ยไปรับจ้างว่าสิ
บ่รถอันนั้นหั่นนะรถจักรน่ะไปเอาหรอบ่
ยัง
นี่หมดมื้อนี่เข้าให้
ยัง
อืม
ข้าวสาร
โอ้เพิ่นน่ะเอาถ่านน่ะไปแลกแลกรถห่างอะนะสิมาแป้งเอา
ที่เขาที่เขาพ้นตกเลยเขาฮุบเขาไปในหมดเลย
อืม
โอ้มันพ้นตกแล้วเขาเอาเขาได้
เออขอแล้ว
เงายังบ่ได้กลนออกอยู่บ่ถ่านน่ะ
บ่ได้
อืม
อืม
เขาก็ต้องแบบว่า
คนนี้ได้ไปอีกปนี้เนาะ
ค่ารถ
บ่ได้อยู่
ลังเถื่อกลางคืนกลางเวทผัดมาเห็นงาน ว่าพักผ่อนนี่จะ
แรงเองเพื่อว่าใช้ได้เอง
ก็ได้ไปอยู่เรื่อยๆ
ได้
มื้อแรกไทยนาเอง
เออได้เอง
มื้อแรกนี่ คือบ่ไทยมื้ออื่น
เออ
ไทยก็คือ
เช้า
ไทยกลางคืน
กลางคืนเอากลางเว้นไปรับจ้างหมู่
กลางคืนน่ะใช้น้าเองกลาง
เออ
กลางกลางเว้น
ทีนี้
กังเว้น
แล้วไป
ในไรไฟโค
ไปรับจ้าง
รับจ้างไปรับจ้าง
ไทยโคมนี่แหละไทยไทยโคม
งานเจ็บบ่อยากเป็นยาเอ้ย
เด้ไฟโซลาร์
อืม
ขน่อยว่าโอ้ย
เซลล์เอามาใหม่หันไปตั้งเยื่องเลย
เอาโซล่าเด้อไปใส่
เว้าขออนุญาต
อืม
นะ
นำสิจ่ายป้าความเจ็บ
อย่าอยู่ไกลเที่ยวมือมันหนักไป
เนี่ยยัง
ไฟโซล่านะแจ้งเลยบัดนี้นะ
อืม
โอ้ยเสียดายพะเฒ่าบ่เห็นเนาะเมื่อกี้เนาะ
แกงบักย่างไงแกงจังปัง
แม่น สบายเลย
ต่างอยู่ข้างหน้า
โดยโดย
มันมันแพงอันนั้นถือไปนำได้อันนี้
แล้วก็ใช้รถดิ
โดย
ยามกลางเว้นพะเฒ่าก็ตากไว้ไถนายามมื้อแลงก็ถือเมื่อ
มื้อ มื้ออื่นเช้าก็เอาสาดไว้เอาตากแดดไว้
โดย
มันจะได้หุงโดนๆมันใช้เวลา
โดยเด้อว่าให้สิ
โดย
โดยก็โดย
อืม
เพราะว่าเอาเอามาบ่ได้สาดไฟฟ้าไว้แหมก็ลืมข้าว
แขว ให้เพิ่นเบิ่งดูแขวหัน ยำเขาก็บ่ได้เอาแนวแข้งให้กินก็บ่ได้
สาดไฟฟ้า
โดย
แขวมันบ่ได้มียาเอ้ย
สดน้
ยังช่องยังซ่องเหล่มทั้งหน้า
สุดน้ำเลย
ซื้อหยังเนี่ย
ทุนทอน
ำคือชุนทอน
ทุนทอนทุนทอนทุนทอน
ฮะ
อายุกี่ขวบแล้ว
เออ
สุนทร
โอ้ยฟันน้ำนมกำลังออกหนึ่งเนาะ
กำลังกำลังฮักกันเพื่อฮัก
เอออ่า
เออ
กับ
อืม
บ่เมื่อยบ่
เงยขึ้น
อืม
เมื่อย
หน้า
ไปเฮ็ดเวียกทุกมื้อ
แหละ เมื่อยกะอดเอานี่แหละ
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเซาพักผ่อนแหน่
อืม
ใช่ไหมมันบ่มีนี่ก็เช่าเว้น
เอาข้าวก็ซื้อมาให้เด้ก็พักผ่อนจักสองมื้อ
โอ้ยเลย
เออ
ครับก็บ่ได้กินเลย
เอากินจั่งใดเขายังหลายอยู่
อืม
เขาเขาเบิดจากไป
เอ้ย โอ้ยบ่มีอะไร หาเปลือไว้นำโฮมเก็บหา
โอ้ไว้
แล้วเราก็มื้อตัวนี้ไปกินตัวนี้
เมื่อวานนี้เขาก็ให้
คันหิวแล้วท้องมื้อเช้ามื้อก็ยังบ่ได้กินนะ
โอ้ผู้ให้ ผู้ให้ก็บ่มีคือกัน
พระอาจารย์ มาหั้นนะกินข้าวแต่ตอนเช้าเนาะบางมื้อก็บ่ได้กินมาไถนา
กินแต่ต้นเช้า
ตอนเที่ยงแหละเจ้าของนาเขาเจ้าเอาแนวกินให้น่ะบ่กินตอนแลงแล้วจังหิวมากินกับเมียอยู่เรือน
เอามากินกับเมีย
อืม
แล้วคนหักเมียเนาะ
โดย
โดย
คนหักเมียเด้
เออบ่กินนำกันเลย
เป็นตาหักเป็นตาแพง
ขน่อยให้เจ้าเว้าว่าโอ้ยไปซื้อโอนตินมาให้กิน
อืม บ่ได้กินกับเมียก็บ่แซ่บ
โดย
อืม คนหักเมียเด้
เออ
อืม
ไม่มีลูกให้จักสิจำได้เนาะ
วันหิวข้าวแล้วบัดนี้
อยู่เลยกินแต่เช้าแล้วก็แล้ว
อืม
กินข้าวมื้อละเทื่อ กินแต่น้ำ
ขะน้อยยัง
นี่ล่ะคน
โลเล
ว่าคันตายป้าเมียมี
โลเลโอ้ยอยาก
คน
แต่เมียเอาผัวใหม่หั้นแหละ
ให้เห็นอย่างหันให้เพิ่นย่างให้เบิ่งจักหน่อยหัน
คนหักเมีย ได้ยังอยู่ในกินก็แพงมาไว้
โดย
ไปกินกับเมียบ่กินผู้เดียวเอาห้อยไว้นำกงไม้นั่นแหล้วเนาะ
โดย
คือแม่นหมดจอหมดแล้วบุ
เพิ่นจนให้ไข่ดิบให้มื้อขัวกินเอง
เจ้เออไข่ดิบ
ของเพิ่นบ่กินข้าวเด้
เอามาคั่วกินกับเมียเนาะ
โดย
คันเอาสุกให้ยามันบูดเด้
อืม อืม
บูดแท้
ควรเอาแบบอย่างเด้อ ทุกคนก็ได้
อ้าย
เอา
แนมมาทางนี้ดิ
เอ้ย
เออเอาพ่อใหญ่นี่เป็นแบบอย่างเด้อ
ยามเจ้าบ่อยู่เรือนแล้วถ่ายกินข้าวพร้อมเจ้าอยู่บ่
เออ อืม <laughs>
กินน้ำกันกินน้ำกัน
เออ
มีแต่มาแล้วกินแล้วแล้วอยู่เนาะ
มันเอาเป็นแบบอย่างเออเป็นแบบอย่างที่ดี
แล้วเขาหน่อยว่าคือคือผู้บางคนว่าว่าบ่มีบ่มีและนางรู้บ่ได้หาอีสังอันนี้หันหา
นี่ล่ะมันจักสิอยู่นำกันได้ มันจังว่าอั่น ถือไม้เท้ายอดทองถือกระบองยอดเพชร
หาจะลุกบ่ได้ว่าว่าสัตว์สะไป
มันยังไปนำกันได้เด้
คันป่วยนี่แห้งบ่มีผู้หานี่แห้งแล้วแล้วพ่อเฒ่า
แล้วป่วยพี่ก้ายนี่กั้นไปสองเบิกกั้นจะชื่อเอายาให้ชื่อยาให้ตีนแล้ว
อืม
โอ้
เปื่อยเบิดอัน
ลืมเนาะถ้ามียาสุดน้ามาเอามาไว้เพิ่น
อันอันตีนแล้วหันเปื่อยเบิดนำขั้นกิน และกั้นเอาให้พอเพิ่น
อืม
ในหันก็น่าจะมีมั้ง
เอายาไปทา
สังฆทาน
คนเผคนเห็ดนักเนาะ
ไปเนาะ ให้เราเมื่อกินข้าวซะวันนี้อย่าเราหิวข้าว
อ่าโดย
ขับรถไทยเพื่อ
บ่ให้ดอกเพื่อเลย
อืม
อืม
ขับรถ
เอา
ขับรถ
ไถ
รถไทยพี่ต้าอยู่บ่รถไทยค่ะหรือ
ไทยอะไรนี่
บ่
รถไทยบ่ได้เอาเพื่อนมันมา
ใส่โคม
บ่ได้เอาเพื่อน
ขับแต่หัว
อ๋อ
ขับที่เล็กกับไถ
ไม่ได้ได้เมื่อกับไทย
ยางเมื่อผู้แรก
ยางเมื่อ
มันอันนั้นบ่
เมื่อเฮือน
ย่างเนี่ยบ่
มันมีไฟอยู่แล้วว่ะ
ยางเมื่อ
ขับรถไทยตักตักไป
ขับยางเมื่อ
โอ้ครับย่างเนี่ย
ฮะ
ใส่โคมบ่หยัง
เออสักคมมัน
บ่ได้เอาเพื่อนรถไทยมา
โคมนี่ก็สากในโซลาร์แตะก่อนหั่นเด้อาจารย์
โด
อืม
สากได้อยู่เนาะ
โด
ดีเลยเด้
ยางแล้วก็ได้ ทำแบบ
เอามาตากแดด
เดี๋ยวนี้สากเฮาโทรศัพท์พุ่นน่ะได้ค่ะตบเอามาใหม่เนี่ย
เออ
โทรศัพท์ผมบ่มีซิมตัว
มีอยู่ว่าโทรศัพท์
แล้วตอนนั้นก็สากได้คือกัน
มี
มีค่ะบ่มีซิม
บ่
บ่มี
ว่ะบ่
มีเบอร์
ซิมมี
มีเงินซื้อซิม
บ่มีบ่มี
โทรศัพท์
บ่มีซิม
บ่มี บ่มีเบอร์ที่
บ่มีเงินซื้อซิมเพิ่นว่า
เบอร์มัน
คันมีเบอร์ก็สิได้เติมเงินอีกเด้อหั่นน่ะ
อ่า
ก็สิมีเงินเติม
พี่แอนบอเอาถ่าน
เบอร์อีก
บ่
ไปแหลกโหลดไผโหลดหา
เอ้ย
เมื่อเขาไม่คอย
ไม่ก่อนนี้
มันขี่ได้บ่
บ่
อุ้ยขี่ได้จังได้สายไฟก็ขาดหมดแม่
ตีนกับบ่มี มีแต่หาง
ป้า แหละ
ยักษ์
อืม
มีแต่หาง
แต่บ่โอยยังในเพ
อืมมันเท่เมื่อไหร่มันคือแป้งแป้งก็
เปิดวงดนตรีบ่เฮา
แป้งมันก็บ่ได้
หาเงินซื้อรถจักรอีก
เฮ้
พอเฒ่าแล้วไป
อืม
มัน
เต้น
มันบ่มีเงิน
เท้ากับเมีย
คือ อยากได้คันใหม่
เออไปเต้นเนาะ
แม่เท้าก็มักม่วนได้แม่เท้า
ม่วนบ่ได้แล้ว
มันบ่ได้แน่โซ่แล้วก็ไม่เท่า
เออ
โอ้ยเดี๋ยวก็ไปมา
ไปจังซั่นแหละ
อ่ะพอเนาะให้พอเฒ่ามากินข้าว
อ้าว
เขาว่าสิพาแขกมากินข้าวไป
อืม
ได้เลยไหม
อยู่ดีมีแห้งหมดทุกผู้ทุกคน
เอาไว้ใส่ละรถไถ
นบแล้วก็มือหักนบ
โอ้
เรียกไป
แน่
อยู่ทาง
จอดในบัด
เอออยู่นี่บ่
อยู่ในทาง ทางออก
ครับกลับบ้านบัดนี้ติ
ขอบใจเพิ่นกระนบแน่มือนั่นนบแน่
ครับเข้าใจ
อืม
เอาขอบคุณเพิ่นแน่เพิ่นเอาของมาให้อยู่เฮือนเต็มเลย
อืม อ่าขอบ เนี่ยเราเป็น
ขอบคุณอยู่ไทยเพิ่นว่าขอบคุณ
ว่าบ่เป็น
เราเป็น
ว่าบ่เป็น
เอาเอาแบบลาวซะ
เราเป็นอ่า
มกขอบใจเด้
อ้าว ขอบเจ้าก็ใจเวลา
อว่าซั่น
ครูครูบา
สุขชีวิตผู้ค้าไว้
เออพอ เออ
ครูป้าก็ได้
พอครูบาแล้วเนาะ เพราะว่ามันช่วยชีวิตผู้หานี่แหละให้อยู่ท่งคงกับ
ผมก็
ประพันธ์
เอออยู่ยงคงยืน
แต่เออยืนให้ ครูบา
เพิ่นกะ
ร่ำรวยให้หางอันนี้ตัว
อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงให้พอดเพิ่น
ดี อยู่ เออ สุขภาพแข็งแรงดี ไปมาให้สะดวกตามเส้นทางว่าให้มียังปลอดภัย
เอา
เออ
มันมียังกด
เออ
มันมี เดี๋ยว
เอาบ่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวจำจุดแหน่
เออว่าบ่เป็น
<laughs>
อ่ะ
ปลอดภัยเดินทาง
บ่ให้มีหยังปลอดภัย
ปลอดภัย
เออ
บ่ให้มีหยังอันบ่ดีมา
ไว้มี
เนี่ยมันมัน
หยังคอยปลอดภัยความหมายเพิ่น
คอยไปอ่ะ
เบิ่ง
เว้า
เพิ่นก็เมื่อยแห้งเนาะเว้า
มือแข่งข้ามือตีนหัดเจื้อเกาะเจื้อจัก
จนบ่ถึง
เออ
ไปเมื่อบัดนี้
รถไทยมันสิเว้า
อ้าว
สาธุ
บ่เนาะ
อ่า
สาธุอ่าอ่าอ่า
อ่า
ไปยางมึงดูบัดนี้
ให้สุขภาพ
อ่า
ดีแล้วบ่รถไทยอันไปตำกกอัน
พลานามัยแข็งแรง
ไปดำเนี้ย
อึด
เอาขับรถไทยละครึ่งมันบ่แพ้แล้วมันไปตำกุ๊กกุ้งมันไทยหน้าไอ้แม่
อืม
ใช่แต่ก็กุ้งบ่เป็นหยังเนาะ
เล่า
มันหักแล้วก็เบิ่งก็แข่งข้าหาอันนี้
เล่าเฮ็ดงานกับไอ้
เนี่ย
เคียงน่ะ
แล้วเมื่อยแห้ง
มันก็ทำให้ร่างกาย
โอ้ยออกให้งะลายถึงเอ็ดมันโกกมันจัก
ไม่ได้บริหารน่ะมันก็แข็งแรง
มันถึงมันช่างมันไป
เมื่อแล้วเมียบีบบ่นี่หรือนอนซื่อ
เนี่ยก็
บ่แม่นบีบให้เมียอีกบ่
ดีเพื่อที่จะผอม
<laughs> เห็นหงไปบ่ละวันนี้
เจ้าว่ามีโคก
ๆ เออ
ไฟสายก็บ่มีเนาะ
โคมเจ้าคือบ่เปิดใส่ในยานรถได้นี่
คือบ่เปิด
เปิดโคมแต่แม่ โคมอยู่หัวน่ะโอ้อยู่อันในกระเป๋า
อยู่ในกระเป๋าเพิ่น
เออ
เมื่อได้ไงเมื่อได้แม่ เออถ้าเพิ่นมาเบิ่ง
<laughs>